เปิดแอร์นอนทุกวันหรือเปล่าคะ แล้วล้างแอร์อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งด้วยหรือเปล่า เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าแอร์จะต้องล้างอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ไม่อย่างนั้นสภาพมันจะเป็นอย่างที่เห็นค่ะ อันนี้เป็นการดูแลรักษาแอร์เราเบื้องต้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำได้สม่ำเสมอสภาพอากาศก็ดี แอร์ก็อายุยืน แล้วก็แอร์ก็เย็นฉ่ำด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดฟิลเตอร์กรองแอร์กันค่ะ ตรงนี้คือฟิลเตอร์กรองแอร์นะคะ ซึ่งมันจะออกแบบมาเพื่อให้เราทำความสะอาดได้เองนะคะ โดยที่เพื่อนๆจะต้องเปิดฝาครอบตรงนี้ บางรุ่นนะคะ ตรงนี้ค่ะ เกลียวมันก็จะอยู่เหมือนคุณแม่นะคะ ของคุณแม่จะใช้ตัว แอล จี นะคะ แล้วก็ฟิลเตอร์ตัวนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถอดออกไปทำความสะอาดได้เลย นอกจากแอร์บางรุ่นที่เป็นแอร์ตัวใหญ่หรือแอร์รุ่นเก่าๆแล้วนะคะ นี่จ้า สภาพแอร์ โอ้พระเจ้าจอร์จ ถึงว่าลมมันไม่ค่อยเย็นนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราเอาไปล้างทำความสะอาดกันจ้ะ แอร์ขนาด เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู พวกนี้ก็จะเป็นแอร์ติดผนัง แล้วก็จะมีฟิลเตอร์ตัวนี้ประมาณ สอง อันนะคะ เพื่อนๆก็ถอดออกมาได้เลย ไม่ได้มีนงมีน็อตไม่ได้อะไรเลยนะคะ ดึงถอดออกมาได้ง่ายๆเลย ควรล้างทำความสะอาดเป็นประจำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเปิดใช้แอร์ทุกวันเนาะ สภาพฟิลเตอร์กรองอากาศ ยับเยินมากค่ะ สกปรกมากๆเลย คืออันนี้คุณแม่น่าจะไม่ได้ล้างประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ไม่รู้ยุ่งๆอะไรอยู่ จนรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเสียงพัดลมมันดังขึ้น แล้วก็แอร์มันไม่ค่อยเย็นก็เลยเปิดเช็คดูนะคะ แล้วก็สภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าแอร์บ้านใครเริ่มมีอาการพัดลมเสียงดังหรือว่ามันไม่ค่อยเย็นนะคะ แนะนำว่าลองเปิดมาเช็คตัวฟิลเตอร์ดูค่ะ เผื่อมันสกปรกแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดแค่นั้นเองค่ะ เริ่มจากนี่เลยค่ะ ล้างจากด้านในตรงนี้นะคะ ตรงโค้งเว้าๆฉีดน้ำล้างออกไปได้เลยค่ะ ใช้ผ้าเช็ดพัดลมเป่าแล้วก็ใส่กลับที่เดิมได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาชิวๆก็สลัดสลัดแล้วไปตากแดดก็ได้ค่ะ แต่ไม่ควรตากนานนะ เดี๋ยวมันกรอบ เอาแค่มันพอแห้งก็ได้นะคะ แบบไหนก็ได้ให้มันแห้งแล้วค่อยใส่กลับที่เดิมแค่นั้นแหละค่ะ เรียบร้อยจ้า ระหว่างที่รอแผ่นฟิลเตอร์มันแห้งนะคะ คุณแม่ก็จะมาเช็ดทำความสะอาดที่ตัวเครื่องนะคะ เป็นผ้าชุบน้ำก็ได้หรือผ้าแห้งธรรมดาก็ได้นะคะ เราก็จะมาเช็ดคราบฝุ่นพวกเนี้ย ที่มันติดอยู่ตามเครื่องตามเฟรมแอร์ของเราออกให้สะอาดนะคะ แต่เท่าที่ดูในซี่คอยล์เย็นแล้วก็ยังโอเคอยู่นะ ถ้าเกิดว่ามันเริ่มมีฝุ่นเกาะหนาแน่นตันแล้วก็ก็แนะนำเรียกช่างนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากทำเองก็ดูคลิปของคุณแม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราเช็ดทำความสะอาดกันเลย เอาผ้าขี้ริ้วมาเช็ด ทำความสะอาดได้เลยนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่แบบว่าชอบกลิ่นน้ำหอมแล้วก็เอาสเปรย์ปรับอากาศมาฉีดใกล้แอร์นะคะ คือมันจะเป็นคราบเหนียวๆติดแอร์เราแบบนี้นะคะ เนี่ยแล้วก็ติดตามตัวพัดลมกรงกระรอกด้านในด้วยนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชอบน้ำหอมเนี่ยก็ไม่แนะนำเป็นสเปรย์ที่มาฉีดใกล้ๆเครื่องนะคะอันนี้คือประสบการณ์ตรงของคุณแม่เองเลยนะมันจะเป็นคราบเหนียวๆนะคะแล้วก็แผงคอยเย็นตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดเบื้องต้นได้นะคะสีมันจะขาวสะอาดขึ้นมาเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมเป็นรอยนิ้วมือคุณแม่แล้วนะคะก็คือเช็ดทำความสะอาดก่อนได้นะคะตรงนี้ ทำความสะอาดได้เลย เรียบร้อยค่ะสำหรับการล้างทำความสะอาดแอร์ของเราในเบื้องต้นเพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานนะคะเพื่อนๆง่ายๆแค่นี้เองเราก็จะมีอากาศที่สดชื่นแอร์เราก็จะอยู่ได้นานขึ้นถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะลาไปละคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ